รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ พบกับพี่เป็นหนึ่งและน้องบวกนิ้งอีกเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ พร้อมสารธรรมดีๆในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ ยังอิ่มเอมกับเทศกาลวันปีใหม่ไทยไม่หายเลยอ่ะพี่เป็นหนึ่ง
นั่นสิคะเชื่อว่าหลายๆท่านคงมีความรู้สึกเหมือนน้องบวกนิ้งกันใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้จึงขอนำสารธรรมในหัวข้อ ปีใหม่ชีวิตใหม่ โดยท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดพายัพจังหวัดนครราชสีมามาฝากกัน
เป็นเรื่องราวที่เหมาะกับช่วงนี้ที่เพิ่งผ่านพ้นเทศกาลปีใหม่ไทยมากๆเลย อยากชมแล้วล่ะค่ะ
ถ้าฉะนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ ช่วงธรรมาภิรมย์
โยมเชื่อไหมว่าวันปีใหม่เนี่ย มันเป็นวันที่น่ากลัวนะ มันไม่ได้เป็นวันแห่งความสุขอะไรเลยในความรู้สึกอาตมา วันปีใหม่มันเอาสิ่งหนึ่งของเราไปด้วยก็คือเอาอายุ ถูกไหมคนโยมยาย อายุน้อยก็จะอายุมาก อายุมากก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ปีใหม่เนี่ย เป็นวันแห่งการเจริญสติ และเป็นวันแห่ง การทำบุญกุศลมากกว่ากับการที่เราจะ สนุกสนานเหมือนกับเด็กๆจำได้ว่าสมัยอาตมาอยู่กับหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณท่าน ถามอาตมาว่า สมัยนั้นเป็นพระมหา ท่านมหา พ่อท่านรวยไหม ท่านถามอาตมา บอกไม่รวยครับหลวงพ่อ ก้าวกับผมทำไร่ทำนาอยู่กับโยมที่บ้านก็เลยมาบวช ถ้ารวยก็คงไม่บวชหลวงพ่อคงจะได้เรียนหนังสือต่อ ท่านบอกว่า ท่านมาบวชแล้วเนี่ย ท่าน ทำอะไรบ้าง ก็เรียนหลวงพ่อว่า ก็เรียนหนังสือครับ เรียนบาลีเรียนท่องสวดมนต์บ้างบวชตั้งแต่เป็นเณรน้อย ก็ท่องหนังสือได้เยอะอยู่ครับหลวงพ่อ ท่านดีนะหลวงพ่อคูณเรา ท่านโชคดีที่ท่านได้เรียนหนังสือ ผมไม่ได้เรียน ผมไม่เก่งพระไตรปิฎกเลยหลวงพ่อเล่า ผมไม่รู้ว่าพระไตรปิฎกน่ะพระพุทธเจ้าสอนอะไรไปบ้างไม่มีเวลาอ่านเพราะว่าบวชตอนอายุมาก แต่ถึงผมจะไม่รู้ว่าพระไตรปิฎกนั้นพระพุทธเจ้าสอนอะไรแต่ผมรู้อยู่เรื่องเดียวหลวงพ่อคูณเล่าอาตมาฟังว่าท่านรู้อยู่เรื่องเดียวก็เลยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อหลวงพ่อรู้อะไร ท่านบอกว่ารู้ว่าบาปมี บุญมี ผมรู้อยู่เรื่องเดียวคือรู้ว่าบาปมีบุญมีแต่ไม่รู้ธรรมะอะไรลึกซึ้งเลย โยมเชื่อไหมว่า คำว่าบาปมีบุญมีเนี่ยทำให้ หลวงพ่อได้เป็นอมตะบุคคลของโลกไปแล้ว มีใครบ้างที่ไม่รู้จักเนาะหลวงพ่อคูณ จำได้ว่าอาตมาสมัยนั้นเป็น เป็นกรรมการ เป็นกรรมการรวบรวมที่หลวงพ่อท่านบริจาคทำบุญ ให้กับโรงพยาบาลบ้างวัดบ้างที่ว่าการอำเภอโรงเรียนมากมาย สมัยพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นคณะกรรมการ รวบรวมว่าหลวงพ่อได้ร่วมบุญอะไรบ้างโยมเชื่อไหมว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจัยที่ หลวงพ่อได้ร่วม สร้าง สาธารณประโยชน์ต่อประเทศชาติและพระศาสนาเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้าน นั่นคือปีสี่หก เอกลักษณ์ของหลวงพ่ออยากจะเล่าให้โยมได้ฟัง เวลาไปถวายปัจจัยเนี่ย สมมติโยมยื่นไปหนึ่งร้อยบาทหลวงพ่อจะไม่รับ ต้องมีสองใบ ใช่ไหมโยมเคยเห็นนะ ถ้ายื่นใบใบร้อยกับใบยี่สิบไปคู่กันหลวงพ่อจะหยิบใบยี่สิบ จะไม่หยิบใบร้อย แต่ หลวงพ่อก็จะบอกว่าเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมึงนะ ที่เหลือ นี่คือ ความเป็นหลวงพ่อคูณที่โคราชท่านจึงมีบารมีมาก ไม่มีใครที่จะ ยิ่งใหญ่ในการ ร่วมบุญมหาศาลให้กับประเทศชาติพระศาสนาเหมือนเหมือนหลวงพ่ออีกแล้ว ท่านไปอยู่ที่ขอนแก่น เอาศพหลวงพ่อไปไว้ที่ขอนแก่น ที่โรงพยาบาล ขอนแก่น ตู้บริจาคเอาไว้ตรงที่ เอ่อที่ที่เก็บศพหลวงพ่ออาตมาถามโยมที่นั่นว่า ได้เยอะไหมช่วงที่หลวงพ่อมาอยู่หลายปีเนี่ยที่โยมไปร่วมบุญกับหลวงพ่อเนี่ย สี่สิบล้าน ขนาดว่าศพหลวงพ่อหลวงพ่อยังทำประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น อันนี้คือเล่าให้โยมทั้งหลายได้ฟังว่าชีวิตที่อยู่ด้วยบารมีด้วยบุญเนี่ยเป็นชีวิตที่อนุเคราะห์ ต่อคนยากไร้ อนุเคราะห์ต่อ คนยากคนจนหลวงพ่อท่านเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ท่านสามารถสร้างสรรค์ผลงาน มากมายให้กับ ลูกๆหลานๆเด็กยากจนมากมายก็เล่าให้โยมได้ชื่นใจว่าบารมีเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินพระพุทธเจ้าของเราก็เช่นเดียวกันสร้างทานบารมีมา ท่านเปรียบไว้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยบริจาคดวงตาให้กับคนอื่น เท่ากับดวงดาวบนท้องฟ้า โยมลองคิดดูว่าดาวบนท้องฟ้าเนี่ยเยอะขนาดไหนแต่พระพุทธเจ้าก็เคยบริจาคมาแล้ว เคยบริจาคเลือดของตัวเอง ให้กับคนอื่นเทียบกับ แม่น้ำทั้งสี่ กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องบริจาคเลือดมาไม่รู้กี่โอ้มากมายเท่ากับทะเลบริจาคเนื้อของตัวเองให้กับคนอื่น เท่ากับผืนปฐพี มากอันนี้คือข้อเปรียบเทียบว่า ชีวิต กว่าจะได้เป็นบารมีเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องสร้าง บารมีในการให้เนี่ยมากมายเหลือเกิน เราในฐานะเป็นชาวพุทธ ญาติโยมทุกท่านก็ มีศรัทธามีปัญญาในการ ศึกษาการปฏิบัติธรรมแล้วก็การทำบุญกุศล ก็น่าอนุโมทนา โดยเฉพาะวันนี้ ญาติโยมทุกท่านมา มาด้วยความรู้สึกที่ จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น แล้วก็น่าอนุโมทนาเป็นเบื้องต้นเวลาผ่านไป ชีวิตเราได้อะไรเป็นแก่นสารบ้าง โบราณท่านบอกว่ารู้ <coughs> ตื่นเบิกบานได้โฉบผ่านบ้างหรือยัง เวลาที่เสียไปคุ้มหรือไม่สิ่งที่เราหวัง ญาติโยมทั้งหลายลองทบทวนดูอีกครั้งก่อนจะพลั้งเสียเวลา คำว่ารู้ตื่นเนี่ยมันหมายถึงว่าชีวิตของเรามี พุทโธอยู่ในใจบ้างหรือยัง ความจริงแล้ว เราทำดีด้วยสองเวลาเท่านั้นแหละคือเวลาหายใจเข้ากับเวลาหายใจออก หายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธ ถ้าตราบใดที่ เรายังรู้ตื่นเบิกบานอย่างเนี้ยแสดงว่าชีวิตของเราเริ่มมีแก่นสารและมีธรรมะอยู่ในใจ หลวงพ่อโบราณท่านเคยสอนว่าคำว่าพุทโธเนี่ย สะเทือนถึงจักรวาลเลยทีเดียว เวลาเรานั่งภาวนาพุทโธเนี่ย สะเทือนถึงโลกธาตุ สะเทือนถึงเทวดาสะเทือนถึงมารพรหมเลย เพราะฉะนั้นคำว่าพุทโธเนี่ยจึงเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพลัง ซึ่งก็แปลมาจากคำว่ารู้และตื่นเบิกบาน ลาภ ลาภก็คือสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดหวัง เช่นซื้อหวยก็ถูกหวย อยู่ดีๆก็มีคนเอาของมาให้ทาน อยู่ดีๆก็มีคนเอาของมาให้ใช้ ไอ้อย่างนี้เรียกว่าลาภ คนที่จะมีลาภได้เนี่ย หนึ่ง ท่านบอกว่าต้องขยัน ขี้เกียจไม่ได้ คนไหนขยันคนนั้นก็จะมีลาภอยู่เรื่อยๆ มีสติด้วย มีสติมีความรอบคอบ คิดอะไรก็รอบคอบ ไม่คิด อะไรที่ทำแล้วผิดพลาด แล้วสิ่งสำคัญต้องเป็นคนสะอาด คำว่าสะอาดหมายถึงสะอาดทั้งกายและใจ ใจก็สะอาดด้วย กายก็สะอาดด้วย คิดท่วนถี่ก็คือรู้จักคิดให้มีระเบียบ คิดดี คิดงาม คนไทยเนี่ยมีลักษณะก็คือคนเป็นคนอ่อนน้อม ถ่อมตน โยมยกมือไหว้พระ แม้แต่พระก็ต้องกราบพระที่บวชก่อนอย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นคนอ่อนน้อม ถ่อมตนก็คือเจียมตัว เอ่อไม่โอ้อวด รู้อะไรดีก็ไม่ต้องบอก อย่างพระเนี่ยเวลาท่านนั่งสมาธิ บางรูปอาจจะเกิดนิมิตอะไรขึ้นมา ก็อยากจะพูดอยากจะอวดให้ฟังโดยหลักแล้วบอกไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นคนถ่อมตน รู้อะไรเห็นอะไรก็นิ่งเฉยอยู่ อยู่ไว้ในใจนั่นแหละ อย่างนี้แล้วสิ่งสำคัญปีใหม่นี้ญาติโยมทุกท่าน คุณธรรมที่สำคัญมากคือความไม่ประมาท เมื่อไรก็ตามที่เราประมาทชีวิตของเราก็เหมือนว่าเราเหมือนคนตาย พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าเยปมัตตายถามตา คนประมาท มีชีวิตอยู่ก็เหมือนคนตาย แต่คนไม่ประมาท ไม่มีชีวิตแล้วก็ยังอยู่ค้ำฟ้า ชื่อเสียงเกียรติคุณก็ยังปรากฏให้ ลูกหลานได้รู้ได้เห็นได้กล่าวถึงบ่อยๆ อันนี้เรียกว่าคนไม่ประมาท ขอให้โยมได้รับพรข้อนี้ไปก็คือให้มีหน้าที่รุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไป แล้วพรที่พระพุทธเจ้าทรงประสาทอีกข้อหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากก็คือพลวัฏโก แปลว่าขอญาติโยมทุกท่านมีกำลัง มีเรี่ยวแรง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพดี พรข้อนี้สำคัญนัก ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรมากมาย มีบ้าน มีรถ มีเงิน มีทองมาก แต่เราไม่มีกำลัง ไม่มีเรี่ยวแรง ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นพรข้อนี้จึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะเป็นหลักธรรมก็คือศรัทธาพละ ซึ่งแปลว่ากำลังคือศรัทธา วิริยะพละกำลังคือความขยันหมั่นเพียร สติพละกำลังคือ สติ สมาธิพละกำลังคือสมาธิ และปัญญาพละ กำลังคือปัญญา พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า กำลังภายใน เมื่อกี้อาตมาพูดถึงกำลังภายนอกก็คือสุขเรื่องสุขภาพเรี่ยวแรงเป็นกำลังภายนอก แต่กำลังภายในเนี่ย ดูจากศรัทธา ถ้าศรัทธาของเรามั่นคง ศรัทธาของเราแน่วแน่แสดงว่าเรามีกำลัง ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆฟังหูไว้หูน้อย เวลาเขาพูดอะไรก็ฟัง ฟังหูขวาพิจารณาหูซ้ายอะไรอย่างนี้เรียกว่ามีศรัทธาคือความเชื่อที่ มั่นคง วิริยะพละคือกำลังของความวิริยะ เรียกว่าความขยัน ความ ไม่ย่อท้อ ทำอะไรก็เข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งการท้อแสดงถึงจิตใจที่ไม่มีความเพียร ไม่มีความขยันแต่แต่ถ้าตราบใดก็ตามเรามีความ มั่นคง แน่วแน่แล้วยืนหยัด แล้วก็ไม่หวั่นเกรงอะไรเมื่อเราทำดีแล้วเราก็ไม่หวั่นเกรงทำดีเรื่อยไป หลวงพ่อวัดปากน้ำสอนดีมากอาตมาอ่านคำสอนท่านเราได้กำลังใจ หลวงพ่อวัดปากน้ำสอนว่า เมื่อเราเจอพญามาร เมื่อเราเจอพญามารตัวใหญ่มา ถ้าเราสู้กับพญามาร เราจะมีคติสองอย่างคือไม่แพ้ก็ชนะ ถ้าเราสู้ ไม่แพ้ก็ชนะ แต่ถ้าเราหนีแสดงว่าเราไม่แสดงว่าเราแพ้ หลวงพ่อสอนว่าเมื่อเจอพญามาร ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้เขาและก็ไม่ต้องหนีให้ทำดีเรื่อยไป คำว่าทำดีเรื่อยไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของวิริยะพละคือกำลังแห่งความต่อสู้ แล้วข้อที่สามก็คือสติพละกำลังแห่งสติ ท่านทั้งหลายเวลาเรานั่งสมาธิก็ดีเราเจริญภาวนาก็ดีเราต้องการให้จิตของเรามีสติ สติก็คือความระลึกได้ความรอบคอบระมัดระวัง สติเป็นชื่อของความไม่ประมาท ใครก็ตามที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทก็คือมีสติ สมัยหนึ่งไปสวดมนต์ฉันเพลกับหลวงพ่อคูณ ตอนนั้นหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านก็ยังไม่โด่งดังเท่าไหร่นัก ท่านไปก่อน นิมนต์พระวัดอาตมาไปแปดรูป เก้ารูปกับหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณไปก่อน เสร็จแล้วหลวงพ่อคูณควรจะไปนั่งหัวแถว แต่ท่านก็ไปนั่งองค์ที่เก้าพวกอาตมาเป็นพระน้อยพระหนุ่มไป ก็บอกพ่อครับนิมนต์หลวงพ่อไปนั่งเป็นประธานให้นำสวดพวกลูกหลานจะนั่งข้างหลังไม่ต้องไม่ต้องเออท่านมหาไป พามหาไปนั่งข้างหน้า ผมเป็นพระนักธรรมไม่ได้มหาอะไรเงี้ยท่านชื่นชมมหามาก อาตมาโชคดีมากได้นั่งรูปที่แปด ซึ่งติดกับหลวงพ่อคูณ จากนั้นก็ฉันข้าวด้วยกัน อาตมาก็คิดว่าเออเราเป็นพระผู้น้อยเราควรจะฉันน้อยๆตักข้าวมาแล้วก็ฉันแล้วก็รีบอิ่มรีบอิ่มแล้วก็เหลือข้าวไว้ประมาณหนึ่งทัพพีหลวงพ่อคูณก็มองอาตมายังไม่พูดไม่ปากหลวงพ่อก็ฉันข้าวต้มไป แล้วก็สูบบุหรี่ไปด้วยตอนนั้น อาตมาก็คิดในใจพระองค์นี้เป็นใคร มานั่งสูบบุหรี่ โยมก็จักอะไรนักหนาเอาผ้าเช็ดหน้ามาลอง กินบุหรี่ใช่ไหม อยากได้อะไรคิดในใจคือตอนนั้นด้วยความที่ไม่รู้จักหลวงพ่อคูณดี โยมก็มาขอถ้าก็ฉันฉันข้าวไปอาตมาก็อิ่มนั่ง สมาธิ ก็เหลือข้าวเอาไว้ผู้ดีเขากินข้าวไม่หมดจานเนาะ ก็ก็เหลือเอาไว้นิดนึงเนี่ย เออเราก็อยากเป็นผู้ดีเหมือนในละคร ก็ฉันข้าวนิดเดียวก็อิ่มกันนั่งสมาธิหลวงพ่อก็ฉันข้าวต้มไปเรื่อยข้าวต้มข้าวต้มขาวข้าวต้มกุ้ยก็นั่งฉัน แล้วท่านก็ถามอาตมาว่า มหา ท่านเป็นคนในเมืองหรือคนต่างอำเภอ บอกเป็นคน อยู่ต่างอำเภออยู่บ้านนอกครับหลวงพ่อ โยมพ่อโยมแม่ท่านเป็นเศรษฐีนี่ไม่ไม่ได้เป็นหรอกครับหลวงพ่อ ทำไมถึงฉันเข่าไม่มดถ้วยมดจาน <laughs> อาตมาก็เลยบอกว่า ก็คิดในใจ พูดอยู่คำสองคำพ่อครับไม่ไม่กล้าฉันเยอะเพราะว่ามารยาทนั่งฉันกับผู้ใหญ่เราต้องอิ่มก่อนคิดอย่างนั้นเนาะขออนุญาตอิ่มก่อนหลวงพ่อครับโอ้ไม่ได้หรอกท่านรู้ไหมว่า เขาลำบากแค่ไหน ท่านเป็นลูกชาวนาท่านไม่รู้นี่ คนแต่ก่อนไม่มีไม่มีรถเกี่ยวข้าวนะโยมเขาต้องเกี่ยวด้วยมือก้มโอ้ยกว่าจะเกี่ยวได้กว่าจะต้องหาบข้าวขึ้นไปตีไปตากแดดตากฝนตากแดดอย่างนี้นะ หนักมาก ท่านไม่รู้นี่ว่าเขาลำบาก ท่านจะมากินเหล่นกินหัวยังไงทำไมไม่กินให้หมด อ้าวกรรมเวรแล้วงานนี่ ก็ต้องมานั่งฉันข้าวอีกนะโยมหลวงพ่อสอนอาตมาให้ฉันข้าวให้หมดจานตั้งแต่นั้นมา พยายามแม้แต่เม็ดเดียวก็ไม่ให้เหลือในจานเนี่ยต้องฉันให้หมดแล้วตักให้พอดีหลวงพ่อท่านบอกว่าตักก็ต้องฉันให้หมด ท่านสอนแล้วจำได้ว่าสมัยหนึ่งไปกราบท่าน พ่อครับขอมาขอเรียนคาถาจากหลวงพ่อ เอ้ยคาถาก็อยู่ในมนต์พิธีนั่นแหละโยมมีหนังสือมนต์พิธีไหมเล่มเหลืองๆอ่ะเนาะหลวงพ่อท่านบอกคาถาก็อยู่นั่นแหละ ขอสักหน่อยเถอะหลวงพ่อขอสักหน่อยคาถาหลวงพ่อน่ะ อะไรที่หลวงพ่อชอบเคาะหัวหลวงพ่อว่าอะไร จะเอายังเอาจะเอาจริงๆนี่ เอาครับหลวงพ่อ อาตมาอุตส่าห์จำมาตั้งสามสิบปี คาถาหลวงพ่อง่ายๆโยมว่าตามนะประนมมือนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าใครก็ตามว่าบ่อยๆนะรุ่งเรืองก้าวหน้าสัจจะ
สัจจะ
สัจจัง
สัจจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
แค่นี้นะโยม
อ๋อ
มันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนยังนั่งคิดอยู่ โยมเชื่อไหมว่าคาถาศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่คาถานะ อยู่ที่ใครรู้ไหม อยู่ที่ตัวของเราเองหลวงพ่อคูณท่านว่าสัจจะสัจจังอธิฐามิเนี่ยทำไมท่านจึงมีบารมีมากมาย เราว่าทั้งชาติจะมีเหมือนท่านไหมล่ะโยมก็ต้องว่าบ่อยๆสัจจะสัจจังอธิฐามิอันนี้คาถาที่หลวงพ่อท่านสอนอาตมา มีมีสิ่งหนึ่งที่ที่ได้จาก หลวงพ่อก็คือความ เป็นพระที่เรียบง่าย แล้วเรื่องบารมี อาตมาจำได้สมัยหนึ่งเวลาฉันข้าวอยู่ใกล้ๆท่านเนี่ยท่านจะโยนไปด้านหลัง ขณะท่านฉันข้าวท่านยังสร้างบารมีเลยนะโยม ท่านฉันกล้วย ไปคำหนึ่งท่านก็โยนไปข้างหลังคนข้างหลังเนี่ยเป็นสิบยี่สิบพวกวัยรุ่น มันรอเอาของเสสังจากหลวงพ่อปั๊บก็โยน มันก็แย่งกันอยู่ด้านหลัง อาตมาเลยมานั่งคิดว่าโอ้ชีวิตหลวงพ่อท่านอยู่กับการให้จริงๆ ขนาดท่านฉันเนี่ยท่านยังแบ่งขนมครึ่งหนึ่งที่ท่านฉันไม่หมดโยนไป ไอ้พวกข้างหลังก็ชิงกันเขาเรียกว่าชิงเปรตชิงกัน <laughs> ชิงของเสสังจากหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นมงคลของชีวิต เอ่อเป็นชีวิตที่อยู่ด้วยการให้ ท่านจึงมีพลานุภาพมีความสุขแต่นั่นหมายความว่ามนุษย์จะสร้างบารมีได้เหมือนกันทุกคนไม่ได้ทุกคน มันเราก็สร้างบารมีเท่าที่เรามีหลวงพ่อท่านมีบารมีมากท่านก็สร้างได้มากเจริญพร
กำลังเพลินเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมาติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้จะขอชวนมาเรียนรู้ศัพท์ธรรมะภาษาจีนกับน้องบ่วงนิ้งกันสักหน่อยค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
วันนี้บวงนิ้งจะขอนำข้อคิดภาษาจีนที่น่าสนใจมาฝากให้ทุกท่านได้ลองฝึกกัน โดยเริ่มจากคำว่า
สร้างคุณธรรม ทำความดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ลี่เต๋อสิงซ่านต้าอ้าย ลี่เต๋อสิงซ่านต้าอ้าย ความอดทนอดกลั้นนำมาซึ่งบุญวาสนา ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เหรินเหนินหยางฝู เหรินเหนินหยางฝู ความยินดีนำมาซึ่งอายุที่ยืนยาว ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่าเล่อเหนิงอี้โซ่ เล่อเหนิงอี้โซ่ การออกกำลังนำมาซึ่งร่างกายที่แข็งแรง ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ต้งเหนิงเจี้ยนเซิน ต้งเหนิงเจี้ยนเซิน และความสงบนำมาซึ่งจิตใจที่เป็นสุข ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า จิ้งเหนิงหยางซิน จิ้งเหนิงหยางซิน มาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ สร้างคุณธรรมทำความดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ลี่เต๋อสิงซ่านต้าอ้าย ลี่เต๋อสิงซ่านต้าอ้าย ความอดทนอดกลั้นนำมาซึ่งบุญวาสนา ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่าเหรินเหนินหยางฝู เหรินเหนินหยางฝู ความยินดีนำมาซึ่งอายุที่ยืนยาว ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่าเล่อเหนิงอี้โซ่ เล่อเหนิงอี้โซ่ การออกกำลังนำมาซึ่งร่างกายที่แข็งแรง ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ต้งเหนิงเจี้ยนเซิน ต้งเหนิงเจี้ยนเซิน และความสงบนำมาซึ่งจิตใจที่เป็นสุข ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า จิ้งเหนิงหยางซิน จิ้งเหนิงหยางซิน นั่นเองค่ะ
หากคุณผู้ชมมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนเรื่องใดที่อยากให้เรานำมาฝากก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามานะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
เชื่อว่าสารธรรมที่ทางรายการนำมามอบให้ในวันนี้ จะเป็นที่ถูกใจทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องบกนิ้งต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ